สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาวนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ รายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ บ้านบางระจันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องการฟังและดูสื่อต่างๆนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ การฟังและดูสื่อต่างๆนะคะ เป็นการฟังและดูสิ่งต่างๆ เช่น การดูข่าว การฟังข่าว การดูการ์ตูน ความรู้ต่างๆ ละคร เพลงนะคะ จากสื่อที่จะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ได้แก่พวกวิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต นะคะ เพื่ออะไรคะลูก เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความเพลิดเพลิน และได้รับความรู้นะคะ เมื่อเราฟัง เราได้เกิดการฟัง ได้ดูนะคะ ก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับตัวเรา สร้างความสนุกให้กับตัวเรานะคะ อย่างเช่นนักเรียนฟังเพลง ให้ความสนุกสนาน การดูการ์ตูนให้ความเพลิดเพลินกับนักเรียนนะคะ ส่วนข้อควรที่เราจะปฏิบัติในการฟังหรือดูสื่อต่างๆนะคะ ดูยังไงให้เกิดประโยชน์ ฟังอย่างไรให้เกิดประโยชน์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในข้อที่1นะคะลูก เลือกฟังและดูสิ่งต่างๆ ตามความเหมาะสมกับวัยและเวลาที่มีอยู่นะคะ อันนี้ในวัยของนักเรียนนะคะ เราควรเลือกฟังหรือดูสิ่งต่างๆ ตามความเหมาะสม อย่างเช่นดูอะไรคะ ดูการ์ตูน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็การฟังเพลงในวัยนักเรียนใช่ไหมคะ และนักเรียนต้องรู้จักเวลาด้วย เราจะดูทั้งวันได้ไหมคะ เล่นโทรศัพท์ทั้งวันได้ไหม โดยที่ใช้สื่อจากอินเทอร์เน็ต เพราะตอนนี้ทุกคนต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนใช่ไหมคะ เราต้องแบ่งช่วงเวลาด้วยนะคะ อย่างเช่นช่วงเช้า นักเรียนอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนนะคะ และช่วงบ่ายนักเรียนอาจจะพักในการเล่นโทรศัพท์นะคะ เพื่อเป็นการพักสายตาไปในตัวเราด้วยนะคะ เพราะถ้า เราเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานาน สามารถทำให้สายตาเราเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมด้วยนะคะ อาจจะมีผู้ปกครองบางคนนะคะ แบ่งเวลาช่วงเวลาให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราได้ห่างจากโทรศัพท์มือถือได้พักสายตาด้วยนะคะ นักเรียนต้องระวังด้วยนะคะในข้อนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราไปดูในข้อที่ 2 กันนะคะ คิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ฟังหรือดูมีประโยชน์หรือไม่ และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่นะคะ สิ่งที่นักเรียนดู นักเรียนต้องดูแล้วสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วด้วยนะคะ ในปัจจุบันนี้ TikTok เป็นที่นิยมเลยใช่ไหมคะ ใน TikTok มีใครที่เคยเล่น TikTok ไหมคะ ครูดาวคิดว่าหลายๆคนคงมี TikTok ใช่ไหมคะ ใน TikTok นะคะจะมีช่องทางให้นักเรียนเลือกดูได้หลายช่องทางมากเลยนะคะ มีทั้งการเต้น การทำอาหาร การร้องเพลง การศึกษาหาความรู้ทางด้านต่างๆนะคะ นักเรียนต้องเลือกดูในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ ช่องการทำอาหารอย่างนี้นะคะ ครูดาวเห็นให้นักเรียนเขาจะมีให้เรามีอาหารให้เราลองฝึกทำได้ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะดูและนำมาให้ผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็สามารถที่จะนำมาปฏิบัติหรือทำให้เราดูได้นะคะ เราดูแล้วต้องทำให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยนะคะ อาจจะมีบางคนที่ชอบดูในช่องเต้น cover ใน TikTok ใช่ไหมคะนักเรียนดูและสามารถที่จะมาเต้นตามได้ สามารถนำมาใช้ในการออกกำลังกายในแต่ละวันได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ นักเรียนต้องเลือกฟังและเลือกดู และต้องรู้จักวิเคราะห์ให้ได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เราไปดูในข้อที่ 3 กันเลย ข้อที่ 3 นะคะ สรุปสาระสำคัญของสิ่งที่ฟังและดู โดยการตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูได้นะคะ อันนี้เมื่อนักเรียนดูแล้ว นักเรียนต้องรู้ด้วยว่าสาระสำคัญของสมมติ การ์ตูนเรื่องนี้สาระสำคัญเขาต้องการให้เรารู้อะไรนะคะ ในเรื่องนี้สาระสำคัญคืออะไรนะคะ โทษในเรื่องนี้คืออะไรนะคะ เราสามารถที่จะตั้งคำถามกับเรื่องนี้ได้ว่าทำไม คนนี้ ต้องรับบทเป็นแบบนี้ทำไมต้องมีโทษเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ อย่างเช่นการเราอ่านหนังสือเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องดูว่าเราอ่านไปในเรื่องนี้มีใจความสำคัญอะไร ตอนขึ้นต้นยังไง ตอนท้ายสรุปอย่างไรนะคะ และเราสามารถที่จะมาตอบคำถามของเรื่องนี้ได้นะคะ การฟังและการดูก็เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ เราไปดูในข้อสุดท้ายค่ะ มีมารยาทในการฟังและดูนะคะ อันนี้ก็คือ ฟังและดูอย่างตั้งใจ และไม่ทำความรำคาญแก่ผู้ฟังหรือผู้ดูผู้อื่น สมมุติเราฟังหรือดูละครหรือดูการ์ตูนหรือฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อมีบุคคลอื่นอยู่รอบๆตัวเรา เราต้องดูและฟังอย่างมีมารยาทหรือตั้งใจฟังไม่พูดแทรกหรือร้องเพลงแทรกขึ้นมานะคะ เพราะอาจจะทำให้คนอื่นฟังไม่รู้เรื่องนะคะ อันนี้นะคะก็คือข้อควรที่ควรปฏิบัติในการฟังและดูและสื่อสารนะคะ อันนี้นะคะในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลยนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำหรือฝึกปฏิบัติดูนะคะ ในเรื่องนี้นักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวอยากจะฝากเรื่องการฟังและดูสื่อต่างๆนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านหนังสือในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องฝันร้ายของก้องนะคะ แล้วตอบคำถามจากเรื่องนะคะ หน้าที่ครูดาวให้อ่านก็คือหน้าที่ 75 ถึงหน้าที่ 78 นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม 3 ข้อนะคะ ให้ครูดาวนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงสมุดแล้วเขียนตอบมาให้ครูดาวนะคะสำหรับ 3 ข้อนี้นะคะ นักเรียนต้องอ่านเนื้อหาฝันร้ายของก้องก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะตอบคำถาม 3 ข้อนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเรามาพบกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ